บหากและผู้เบาวฟังไทยหมดใจสวาวแล้วคนนี้อยาก บรรยากาศเย็นสบายเย็นสบายซาวนะาว่าพนตกกันขึ้นเนาะพี่น้องมองโบเห็นยังดอกพี่น้องเอ้ยนอกจากสายพลิ้นหลุนลังในลังคาเนะเาะแอบหักละผู้เบาฟังใจหมดใจเศราแล้วคนนี้อยากบอกทัก กับไอเต็มที่แต่ยันไอหบบายไ่ได้กวนสิ่งสักดินสิทเนลามิตรกับพระธาตุองค์ใหญ่จงสวยดนใจให้เขาบอกหักลูกที่เสียงเช้าเล่าเนาะพี่น้องค่ะพิ่ผลาดประการใดก็กขอภัาายในหน้าที่นี้เนาะ เสียงอาจจะก็ชมดังทีพี่น้องปรารถนาไว้แต่กับใยายามร้องขวากลางสายฝนขอขอบใจท,ท,ที่ที่ชมกันเข้ามาเดิอเดือพี่น้องมามาพี่น้องหลังจาก,กว่าฟังซา,าลาล็อห้องเพียงแล้วซาลาสิพากินหมักเดือได้พี่น้องบ้านนี่โอ้เดือดกเต็มตุ่นมีทั้ง สุกมีทึ่งดิบเหลืองหุ้งอยู่พี่น้องขาดแต่กระโลกออกเด้อพี่น้องบบเคยเห็นกระลอกบโบเห็นกระลอกมากินเห็นแต่บมืงเดือยผนรู้ทั้งดกแห้งอยูวว่เลยผู้ตามงาผูกมาบมืงเดือยล,ลายลายพี่น้องเอ้ยมาเอาเด้อออเสารสิพาเอาไปกินเหนียงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดียวสิ มามๆซาลาสีเอาไปสู่กินเมียงเหรอชุบเชอบอุ้ยออนชอนนี่ขึ้นมาลายแทนอันเขาเอ้ขาวด้พีองนขาไพี่น้อรัางกิบเหือแมเล่อะไรงย่อยน่ะมาเรื่องเรืองาดีพี่น้องขาเด้อ ลุงเรื่องน่ะหินกองมาลุงเรื่องไปล้นรอยันกองกินขี้ได้อืมกินกินปิ้งไก่แล้วก็ตำมะแตงแล้วก็แจ่วแจ่วเหมือนมีซองถั่วไอ้คนเรื่องนั่งนี่คนมาแก้วได้ยินมั้ยแจ้วมาพิบปิบอันนี้ส่วนซาร่าเนี่ยคนกินเข่าตัวซาลาก็บมาแก้วคือกันนี่ เดี๋ยวเนี่ยเาอากินไงดีพี่น้องเองนั่งเดิอดแล้วมันเดือดเดือปูดบ๊อบสวยเอามาเดือดแล้ววัชิไฮกระลอกดอนตวยไงก็บมีกระลอกดอนเ่อยเบาบุคือนางไงแล้วไห้พวกกินบริกินได้คือ Oh, <laughs> กูได้เป็นพวเหมือนตะกี้ตะลอกชาบังกี้ชาวผ้าแดงนี่เป็นแคสุกูตีนเดียวนี่สาดใหม่พวใหม่อ่ะพีน้องเอ้ยพวใหม่ทำผระแดงอ่ะทัานท่านพีนพ่นะ่ราบังกีน่นเป็นพวใหม่เราเป็นพวกเก่าราวาแดงเป็นพวใหม่ วนละสามวัน,วน,น,นก็นเท่าเาบางกี้และเป็นปัวเก่าของเทาบางกี้อันนั้นผาไปกินมังเีือตั้งแต่เนาะปัเก่าแล้วเ,เนียนเเ่ยกก็มเอกินมัืาแล้พัยนยงอันนั้นมาได้ันเมีย่ยผัดใต้ใต้ขึจะังปวปวงเนาะ ขัวค่วงอี่นี้มามาสาสตรใหม่เขาก็บวกหากเล่นเนาะตัวเองควงในศาสตร์ตะกี้เนาะเขากับปัทนาหลีปัทนาเวนเล่นเนาะนเวท่จยาเจ้าเลยแต่เด็น้นจะประยุนต์กันคือเก่าใช่บาทหนึ่งรูกวเขาตายคือเก่า

กินชมยังส mm. hey. oh mm. ิกินชมเนี่ยกินหก่นมานช่อนมานหบยต้นกิอ่ะเนาะตนนี่ตันนี่คือหขึ้นมากันขาวสัดขวางขเขาเนาะแค่นอยแค้ดือนร่งัยดแก่ทวดเนราะว่า เขาเติมเติมพลังเนาะพี่น้องกินมันเดือดก่อนตอนนี้เข้ากินมีอังกินนั่นนี่ก่อนพี่น้องเอ้ขันมีน้องแม่สมเสียดแรมเร็มเร็มเร็มเล่นออนไลนพี่น้องเอ้ยกินเดือดก่อนจังหน่อยเขาจังลงเนาะพี่น้องเกรดซี่อ่อนอ่อนก่อนเนาะแบบ ข่ามาหายเป็นดวงเลยพี่น้องคั่นหัวชิงไข่ปลนหัวชิงไข่ครับมะเดือค่ะ